กับเรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมชนินทร์ รุ่งธนเกียรติครับบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยครับ <coughs> วันนี้ผมขอหารือครับเรื่องขอให้มีการต่ออายุกฎกระทรวงครับกำหนดลักษณะอาคารประเภทอื่นที่ใช้ประกอบธุรกิจโรงแรมฉบับที่สี่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเพื่อช่วยเหลือธุรกิจโฮสเทลและที่พักขนาดเล็ก ที่เป็นกลไกสำคัญครับต่อการท่องเที่ยวของประเทศไทยครับ สืบเนื่องจากผมได้มีโอกาสเข้าร่วมพูดคุยครับกับสมาคมโฮสเทลแห่งประเทศไทยครับท่านประธานอยู่หลายครั้งและได้รับทราบปัญหาของธุรกิจโฮสเทลครับว่าติดข้อจำกัดในการขอรับใบอนุญาตประกอบกิจการจากกฎหมายควบคุมอาคารครับซึ่งทางกระทรวงมหาดไทยเองก็ได้รับทราบปัญหานี้ครับแล้วก็ได้มีการออกกฎกระทรวงกำหนดลักษณะอาคารประเภทอื่นครับที่ใช้ประกอบธุรกิจโรงแรมในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ออกมาครับแล้วก็มีการปรับปรุงแก้ไขต่อเนื่องครับจนมาถึงฉบับที่สี่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ซึ่งเป็นการยกเว้นให้เฉพาะที่พักขนาดเล็กครับที่เปิดบริการก่อนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ให้สามารถยกเว้นสามารถประกอบกิจการได้และก็สามารถขอเปลี่ยนการใช้งานอาคารครับมาประกอบธุรกิจโรงแรมได้โดยต้องปฏิบัติตามมาตรฐานที่กฎกระทรวงกำหนด แต่ในช่วง สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมาครับเราประสบปัญหากับเรื่อง โรคระบาดครับแล้วก็ทำให้ธุรกิจโรงแรมจำนวนมากครับขาดสภาพคล่องในการประกอบธุรกิจไม่สามารถปรับปรุงอาคารหรือว่าเอาเงินมาลงทุนตามความคาดหวังของทางรัฐบาลได้ครับจึงทำให้มีจำนวนโรงแรมจำนวนไม่น้อยครับที่ยังไม่สามารถเข้ามาปรับเปลี่ยนแล้วก็ขออนุญาตตามกฎหมายให้ถูกต้องได้ โดยกฎกระทรวงฉบับนี้ครับกำลังจะหมดอายุลงในเดือนสิงหาคมปีปัจจุบันนี้ครับจึงขอใช้พื้นที่นี้ครับหารือฝากท่านประธานครับไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือกรมการปกครองแล้วก็กระทรวงมหาดไทยครับให้มีการต่ออายุกฎกระทรวงฉบับนี้ครับเป็นระยะเวลาออกไปก่อนอย่างน้อยสักห้าปีครับเพื่อให้ ภาคธุรกิจครับที่มีความพร้อม มากขึ้นนะครับสามารถเข้ามาปรับปรุงได้ตามเงื่อนไขที่ทางกฎกระทรวงประกาศกำหนดครับแล้วก็อยากให้มีการขยายครับให้ครอบคลุมโรงแรมขนาดเล็กหรือว่าโฮสเทลครับที่ประกอบกิจการหลังปี
ไม่บอกไม่ได้
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ด้วยเพื่อให้มีคนสามารถประกอบธุรกิจอย่างถูกต้องครับเข้ามาอยู่ในระบบของ
ประชุมหกทุ่มเลย
ราชการเราได้มากขึ้นครับขอบคุณครับท่านประธาน